สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผม money PS เช่นเคยนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเนาะเรามาในของกระเป๋า Bitkub นะครับ ผมได้ทำการได้รับเหรียญ Bitcoin Cash มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูนะครับที่ผมได้รับมานะครับ ก็ เพิ่งได้รับมาช่วงประมาณ 10 โมงนะครับ ก็ถือว่ารับมาจากแอปพลิเคชันนะครับที่หาเหรียญ Bitcoin Cash ฟรีๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัติกันดีกว่านะครับ ซึ่งประวัติที่ผมได้รับมาก็คืออันนี้เลยนะครับ นี้เลยนะครับทุกคนนะฮะ 0.0013807 นะครับซาโตชิ Bitcoin Cash นะฮะ ถ้าตีเป็นเงินไทยล่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าถ้าตีเป็นเงินไทยจะได้ประมาณกี่บาทนะครับ ก็กดไปตรงที่การซื้อขายนะครับ อันนี้ผมจะอ้างอิงด้วยของ เว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันนะครับ เป็นของ Bitkub แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นการซื้อขายจะอยู่ระหว่างประมาณกี่บาทนะครับ อันนี้ผมเข้าผิด อันนี้ผมเข้าเป็น <laughs> ผมไม่ใช่เข้า Bitcoin Cash ผมเข้าเป็น Bitkub Coin โอเค Bitcoin Cash นะครับ ไม่ใช่ Bitkub Coin ครับนะฮะ โอเค ตอนนี้ราคาในของ Bitcoin Cash นะครับ ก็ 1 เหรียญมีมูลค่าเท่ากับ 25,000 บาทแล้วนะครับ หลังจากเมื่อก่อนที่ราคาร่วงมา ตอนนี้ก็ราคาก็ขึ้นมา ขึ้นขึ้นลงลงแหละนะครับ ที่ผมจะขายนะครับ ที่ผมได้รับมานะครับ ก็อยู่ 10,000 นะครับ 3,000 เนาะ ก็เอาประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับ 0 3 ตัว 12,000 นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็เราประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลบเลขศูนย์ออกอีกหนึ่งตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ครบนะฮะ ก็ได้อยู่ประมาณ 3 บาทเนาะ ก็ในของที่ผมหาเหรียญฟรีนี้มันก็หาไม่ยากอะไรเลย แค่เรากดเข้ามากดปุ๊บครั้งเดียว แล้วก็รับเหรียญแล้วก็กดออกได้เลยนะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาหาแค่นี้นะครับ ก็สามารถถอนได้นะครับ ก็อยู่ประมาณ 3 บาท แต่ถ้าราคาขึ้นก็จะได้เยอะนะครับ ดูนะครับ ดูของผมก่อน อันนี้นะครับก็จะเป็นรายการที่ผมได้ทำการ หาฟรีมาทั้งหมดนะครับ เห็นไหมได้ 55 บาทแล้วใช่ไหมนี่ครับเมื่อกี้นะครับ แค่เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวถ้าเราหาเรื่อยๆนะครับ มันก็ได้เงินเพิ่มเรื่อยๆ แต่ถ้าราคาขึ้นอีกมันก็อาจจะได้เพิ่มเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ราคาบิตคอยน์ก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงในของที่แล้วราคามันลงนะครับ ที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับ ก็ถือว่าถอนช่วงราคาลงนั่นแหละถึงจะได้เยอะนะครับ เรามาในของอีเมลกันดีกว่านะครับอีเมลที่ผมได้รับเหรียญมานะครับส่วนแอปพลิเคชันก็ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ติดตามผมมานะครับ ก็ในของตัวแอปนี้ผมก็ได้ทำมานานแล้วด้วยสำหรับใครที่ติดตามผมมานานก็รู้แล้วนะครับเนาะ ก็นี่ครับเป็นในของสลิปนะครับที่เขาได้ทำการแจ้งมานะครับว่าผมได้รับเหรียญแล้วจำนวนเท่าไหร่นะครับเวลาประมาณเท่าไหร่กี่โมงนะครับวันที่เท่าไหร่ก็ตามนี้เลยนะครับวันที่7นะครับเดือน9ปี2021นะครับเวลาประมาณ 11:43 น.ผมก็ได้รับมาแล้ว ซึ่งผมได้รับมาจากในของตัวแอปพลิเคชันนะครับที่หลายคนก็ทำกันอยู่นะครับก็คือในของตัวแอป Free Bitcoin Cash ในของตัวแอปนี้กันเลยนะครับ เราเข้าไปดูกันก่อนนะครับซึ่งการทำงานไม่ยากเลยนะครับการทำงานมันทำงานง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้ ในของตัวแอปนี้ถ้าอยากจะได้เยอะนะครับก็แนะนำให้ทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับ แบบสำรวจแบบสอบถามมันก็ทำได้นะครับแล้วก็หรือว่าจะโหลดแอปพลิเคชันโหลดแอปเกมนะครับก็สามารถได้เหรียญได้เยอะด้วยนะครับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนการหาเหรียญสำหรับผมนะที่ผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับก็ผมจะหาหลักๆก็คืออันนี้แหละนะครับ อันนี้นะครับ กดอันนี้ไปนะครับมันจะมีให้เราเคลมทุกๆ1ชั่วโมงนะครับถ้าเราไม่มีเวลาก็กดเข้ามาปุ๊บก็กดปึ๊กครั้งเดียวนะครับหรือจะกดเรื่อยๆไปลุ้นเรื่อยๆก็ได้นะครับหรือจะมากดอันนี้ก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นการดูโฆษณาแล้วก็ลุ้นว่าเราจะได้ประมาณกี่ซาโตชิเนาะ ส่วนหลักๆที่ผมไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ผมหาเหรียญได้เยอะก็คือการแนะนำเพื่อนๆนะครับการแนะนำเพื่อนก็คืออยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราได้ทำการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ประมาณ 10% จากการแนะนำเพื่อนนะครับก็ถ้าเราจะแนะนำก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะโผล่มาในของหน้านี้นะครับก็ให้เราทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้เอาไปให้เพื่อนของเราไปทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับและเราก็จะได้รับเหรียญเลยนะครับ เขาดาวน์โหลดเสร็จเขาเล่นเราก็จะได้รับเหรียญนะครับส่วนประวัติในการถอนของผมนะครับก็ให้เรามาตรงตั้งค่านะครับผมขอเรียกว่าตั้งค่าแล้วกันนะครับนี่ครับ นี่นะ <laughs> ก็สามารถไปดูได้นะครับการตั้งค่านะครับอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้คือประวัติในการถอนนะครับ ก็มาหาดูเอาเองได้นะครับนี่ครับประวัติในการถอนของผมนี่ผมเพิ่งได้รับมาสดๆก็คืออันนี้เลยนะครับ เขาจะถอนมาให้เราโดยอัตโนมัติทุกๆวันอังคารนะครับเราไม่จำเป็นต้องมาถอนนะถ้า ของเราครบขั้นต่ำในการถอน 10,000 ซาโตชิ Bitcoin Cash เขาจะถอนมาให้เราเลยโดยอัตโนมัติในวันอังคารนะครับก็ไม่จำเป็นต้องกดถอนนะครับมันไม่ยุ่งยากนะครับก็รอรับ เหรียญ Bitcoin Cash เอาไปแลกเงินแค่นี้แหละนะครับ เนาะมันก็ไม่ได้ยากสำหรับการทำงานก็สามารถไปหาดูได้ในคลิป ที่ผมทำเอาไว้แล้วนะครับ วิธีในการทำงานกันยังไงผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วเนาะวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับว่าผมได้รับเหรียญ Bitcoin Cash มาแล้วในของตัวแอปนี้ก็ยังจ่ายตามปกตินะครับ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังคิดดูว่าในของตัวแอปนี้จ่ายอยู่หรือเปล่า ก็คือว่ายังจ่ายอยู่ตามปกติ ถ้าใครจะทำหรือว่าถ้าใครจะหาเหรียญ Bitcoin Cash ก็มาหาด้วยกันได้นะครับ วันนี้มาเพียงแค่นี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามแล้วก็รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ